ตพระโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบาลีเรื่องนรกขุมที่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่ละขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเพียงขุมเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง <c oughs> คือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีครับเรียกว่ามีไม่พอสําหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนันหลที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอนี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขา,าจัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันคณะนรกคุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในในรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักระยะหนึ่งเถอยเอ,เอยมันก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีแท้ว่าอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ญาตบบานบ้านหมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแข็ง แกขยันทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกเหน็ดจะเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาทะแย่เลยมันก็คนอื่นเพราะว่านรกคุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประทิจากกา อาจาจอะไรเป็นนรกที่ปราศจากค,คลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์ท่านพนาท่านไม่ก็ดีนะอาตาผมมันไม่เคยดีอ่าหนังสือไม่เคอยออก <c oughs> เนื่อว่าคุณท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกคุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้ว่านบอกว่าน่ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสฟไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกชุนเนียงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามสนวนของท่านนะมันครุกรักครุกรักกันหน่อย <c oughs> แล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกอเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันไมมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายบอกแออัดยัดเยียดที่หมายความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกถาจารย์สอดใส่คำามาบอกว่าแออัดยัดเหยียดไม่เมียผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกขรทโทษเวทนาในกลุ่มนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายดิยาบทนี่จริงเพราะนี้ท่านพูดกองท่านถูกเอผมจะมากไประมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาล,ลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดท่านถกเสมอท่านบอกว่าหลายดียาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ ไม่จริงจริงหรือไม่จริงพมไปไม่ถัว่วเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้อิมหมายความว่าคนเคยเดินทําบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทําบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวเพื่อนจะคุยให้ฟังด้วยลักษณะเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบ่ายเป็นนันโนนว่านารกขุมใหญ่ปลขุมหมดกันปขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะย,ยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอาจจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนักทำไมท่านยิงใช้ศัพท์อาจจรังคำว่าอจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็นเลยบอกว่าไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหะความจริงไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว <c oughs> ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็หลวงพี่ผู้วิองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิทธิยาบทเราพูดย่า้ดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบถเป็นภาษาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตอยู่ในท่ายืนแต่ท่านรบโกกาลิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านปโกกาลิกะ <c oughs> และไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านคือว่าตามที่อยูท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันน่นก็หมายความว่าคนในนรกขุมนี้น่ยมันมากเหลือเกินแต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้สับไอส้สำนวนสับเนี่ยท่าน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 ๆเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเฉะนั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยางสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดกันเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กฌานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านหลงพู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆกนี่ผมก็ไม่รู้ มานรกตะบันมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเวจีมหานรกเล้วท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเถนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเถนเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลำบากมากมีไฟเผามีหอกตรึงเมื่อถามใี้ทีว่าท่านท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อปานเลห้ฟังเออเอาข้อที่ ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหวพ่อปานท่านเล่าให้ฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอแปอันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงลองเออท่านถามว่าทําไมจึงอยากดูดขมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอกัอกตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแ,แม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกองอยื้อแย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการมเมสเมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดหมดเท็จก็ดีหรือว่าทำจิตเกลือกล่วไปด้วยความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็ดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือกฆ่าพ่อข้าแม่ข้าพระรหันทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรหิต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงขโมยของส่วนสธนาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำเบรจินากรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงเบรจินาก,กรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรมเมสมิชาจารย์เป็นปกติไปาจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอเวจีไปจินตกรรมแม้ไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปลจินตกรรมหรอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราเมรไรเป็นปกติขาดสติสมัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลงอธิบายให้ฟังใจหายวาบใใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรไมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาติบาตแปลจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยใครว่านาดีบาตท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แปลจินกรรมนี่แล้วการพูดโกโหกหมดเทสอันนี่ไม่ค่อยดีนะคะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมสุมีชาจาร์กับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหัดโกหกท่าสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แมมันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แก่แล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษกามเม้นี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแน่นนนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปดเต่ผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมมโลกิยะนรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุมการเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่พงคุยอวดท่านซัก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายเนี่ยชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึก,กว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผมลงมาบาลจะท่านลงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูดแล้วก็ที่ท่านลงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระโรมันโลกกเชสส่งตัดไว้มันเหมือนกันแม่นึกสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้จำนาญในการลงนรกไนการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติระชานเราเป็นผู้จำนานการเราก็เบ่งได้แต่เสียใดยไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลุงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปับ๊บนรกกเวจีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นนาภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เทว่าบางทีนณภาพของท่านทําไมเห็นใกล้ลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณคอนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคอนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมันดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับมเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอาเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาจากัท่านผู้แปลนะไม่ใช่แต่กถาาจารย์ ที่พรอะรังสือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแยกครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี่เท่าที่เห็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นแพงสี่ด้านและข้างบนข้างหลางเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดสังเกตดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวนี่ไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริง,รงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟในเอเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นจะดมบางแจ๋วไรรยากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉานสัตว์แต่ละคนสัตว์นรกแต่ละคนสูข,ขออกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพนดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตดจไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอกปักอยู่ข้างล่างปลายหอกติดยูข้างบนแล้วปักจะข้างหน้าไปหางหลังปักจะข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหงางขวาขวาไปหาซ้ายท่านยืนกลางแขนกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วไอ้หอกนี่มันเกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับวเทวทัตยอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระบุตรบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะการขยับเขยืขย้อนไม่มีนรกกุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอโ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามพระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเม่คนอยากรู้อยากเห็นท่านก็รู้อยู่แล้วถ้ <c oughs> าทานย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านรบกโกกาลิกะก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัต บาทเยอธิยานต้องการความยิ่งใหญ่ในรพะศาสนาในความทะเยอทะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านนองตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกของลงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของว่าน,นางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีกองสมเด็ดจพระจินสีสมัยเป็นครวัตเมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหินในอากาศนิรมิกกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสง ไปขออนิญาตพระพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าไม่สรงอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอากาสาวกทั้งสองพระหันก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอัจสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว <C oughs> ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างในขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังขันธนูพวกนั้นเป็นประสูนดาสีทาคานาคาหันกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าประเอิญเศหินแตกแล้วไปกระทบรถนันพระบาทพระพุทธเจ้าหลบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระนนทนก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทํากรรมใหญ่คือสังเภศทําสง์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวก <c oughs> จึกทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ อันบาวกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่่าเทวทัตก,กับโกการิกาทำรรเป็นอันบาเทวทัศทำกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตาย <c oughs> สำหรับพระโกการิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าให้กันฟังคร่าวๆยอ่ยอๆ จะได้จําง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะมันจําไม่ไหวจําต้นได้ก็ลืมปลายจําปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยานลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคําว่าดีคําว่าดีในด้านศีลด้นานธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถเจเรอนตนนี้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี้บุคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าคุมอื่นไม่เคยมี ในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกข้งองค์สมเด็จพระชินวนวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเพื่องกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดสแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนเพรขอความสุขสวัสดพิพิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี ในตอนนี้ไปข้ามบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานพระกรรมฐาน <c oughs> และฟังคําแนะนําในการปฏิบัติกรรมฐานสําหรับวันนี้ขึ้นต้นกสินสิบเตรียมตัวรับฟังได้แล้ว